โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผม Atomdang เราจะมาเล่นเกม The robloxian until dawn ก่อนรุ่งสางของประชาชน Robloxia <laughs> ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะก็เอาตัวผู้ชมผมก็กำลังจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วเพราะว่าเราถึงห้าร้อย sub แล้วใครจะถามอะไรมาก็ได้แต่ตอนนี้ ถ้าคำถามมันไม่ถึงเป้าหมายที่ผมกำหนดเอาไว้ก็กูไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ถ้ามันเยอะ ถ้ามันเยอะผมก็จะทำนะ แต่ว่าถ้ามันไม่เยอะพอผมก็ไม่ทำนะ คิว แอนด์ เอ อะค่ะใครจะถามอะไรมาก็ถามมาได้เลยนะ แล้วก็กูบอกไปแล้วกูจะพักจากการทำ Daddy World สักพักใหญ่ๆเลยแหละ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็มาเล่นเลยดีกว่า เพราะมี เอฟ ซี คนหนึ่งกับผมแนะนำให้ผมเล่นเกม The Lord โอ้โห map ในตำนาน มาเป็นเนี้ยนะ Roblox Robloxian Bloxburg นะ ไม่ใช่ map Bloxburg ที่เราต้องเสียตังค์แต่เป็นแบบ Bloxburg แบบเก่ามากๆเลย เว้ย เอ๊ะแต่ทำไมตอนวิ่งหน้าจอมันต้องสั่นเนี่ยกูไม่เข้าใจมี setting ปรับไหมเนี่ย ไม่มีปรับ setting ด้วย เออ กู กูเกลียดหน้าจอแบบนี้มากเนี่ยเอาหน้าจอดีออกไปได้ไหม ก็คือหน้าล็อบบี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม เออ คือ คือกูต้องลองเดียว เรา spectate ก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห อะไรอะ เรื่องแบบ ban land ไม่ใช่ badland ด้วย ban land เมืองโดนแบน โอ้โห เซิร์ฟเวอร์แม่ง bug โอ้ อะไรวะ เออ เซิร์ฟนี้น่าจะไม่ bug แล้ว โอ้โห มาแล้ว เออ นี่ใคร นี่ใคร เออ เออ นี่ใคร เออ กูไอ้นี่ Builderman เออ รู้ โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียง เสียงโดนตีแม่งเดอะเล็กเลย เสียงโดน โอ้โห เสียงแม่งยิ่งกว่าออก แม่งโดนัทเลย เออ Builderman แม่งดูโหดเว้ย แล้ว Builderman มึงไม่แบนมันละ กูไม่เข้าใจเนี่ย Bloxer กูดับคาที่ เอ้า ยังไม่ตายเว้ย โห เพลงมันเกินมาแล้ว ตีแล้วก็สิปะเนี่ย โอ้โห ฉากจบแม่งแบบ ฉากจบแม่งน่ากลัวเว้ย game over แล้วโอ้โห พรามโซ อะไรวะ พรามโซ add กูมาทำไมกู add ไปก่อน เอ้ย กูเล่นไปอะไรปะเนี่ย เอ้ย กูเลือก กูเลือกเกสหกก็ได้ เฮ้ย what the fuck นี่เกสหกเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย กูไม่รู้เรื่องเลย กูเอาเอาเข้ามาได้เป็นผีเลยเหรอ ฆ่าพวกมันให้หมดก่อนจะถึงจะรุ่งก่อนจะถึงรุ่งสาง อะไร กูยังไม่รู้เรื่องเลย เออด่านก็ดูเหมือนโซนิกอยู่นะ ไม่มีชิปล็อกด้วย เฮ้ยเพลงโอ้โหเพลงมัน เพลงมันเกินไปแล้ว เพลงโอ้โหเพลงโอ้โหเพลงโคตรมันเลยว่ะ อึดอึดเออเออ รัช โอ้โหโดนหมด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 โอ้โหเฮ้ยไม่ต้องอ้ายเจ็บปวดเหลือเกิน มึงกลับมานี่ก่อนเฮ้ยเออเออโจมตี ทีเฮ้ยถ้าเราเก็บมันจะเกิดขึ้น อ๋อมันเป็นของฝั่งฝั่งคนมันนะ อ้า what the fuck เชเลสกี้มึงต้องตายเชเลสกี้เอ้ย พุ่งโดนให้หมด ไม่ตองไม่ตอง เอ้ยเพลงโอ้โหชอบเพลงเกมนี้ไหม เยอะมึงต้องตาย เออโอ้ยเอ้ยเอ้ยบีโดแมนบีโดแมนไม่ต้องไม่ต้องมาแบนกูกูอะเป็นตำนานเอ้ย เอ้ยเอ้ยฮันเตอร์เลฟเดดฮันเตอร์เลฟเดดขำ ขำแล้วมันทำไมขำแล้วเปิดตำแหน่งเหรอ เอ้ยแต่บริกแบทเทอร์จะตายละ โอ้โหโดนกูอีกแล้ว โอ้โหโดนกูอีกรอบหนึ่งมึงต้องตายมึงต้องตายบล็อกเซอร์ sniper มากกว่ามึงอะ sniper มึง sniper เกินไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพุ่งโดนไม่ไม่โดนอะไรวะ เฮ้ยเออ มึงจะกระโดดมึงจะกระโดดเยอะเกินไปแล้ว what the fuck อ้าโดนกูอีกแล้ว อะไรวะท้องแซ่ปันป่วน กูต้องฆ่าบ็อกเซอร์ให้ได้ มึงก็จะมึงจะกระโดดบ่อยกันไปแล้ว โอ้โห เกมนี้มึงกระโดดสูงก็เกินกระโดดสูงเกินไปแล้ว ไม่ตองไม่ตองไม่ตอง ตึงดึงดูอ่ากูกำลัง เพลง เพลงจะมันเงินไปแล้วเออเออเชเลสกี้ เชเลสกี้โอ้โหโดนกูอีกแล้ว เออเออ เฮ้ยเฮ้ยโดนกูชนกำแพงซะ เฮ้ยฟัน โดน อ้าโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้เพลงโอ้โหชอบเพลงเกมนี้มากเว้ย Brick Battler มึงต้องมึงต้องตาย มึงมึงกลับมาในชีวิตเอ้ยมึงก็กลับมาในชีวิต ฮึด มึงไม่ต้องไปชุบมึงไม่มึงไม่ต้องไปชุบ ปล่อยให้ปล่อยให้มันหลับสบายตรงนั้นแหละเออลำบากมามากพอแล้ว เยอะมึงก็ เพลงมา ฮึด โอ้โหหน้ากูชนกูชน ไอ้ไอ้บล็อกกูเกลียดบ็อกเซอร์เดี๋ยวแม่งกระโดดหลบอย่างพลิ้วพลิ้วมากกับมึงอ่ะพลิ้วเกินไปแล้ว อือหือ ฮึด อืม โอ้โหวินฟอร์สวินฟอร์สมึงใช้วินฟอร์ส วินฟอร์สไม่ช่วยมึงแล้วตอนนี้ ฟัน มึงก็จะตายแล้วมึงก็จะตายแล้วเชเลสกี้ เชเลสซี่ เฮ้ยเอ้ยฟันไม่โดน มึงเก็บมึงพวกมึงเก็บไม่ครบมึงต้องตาย เออ เกสโหหกฆ่าทุกคนโอ้โห กูเล่นรอบแรกกูผ่านเฉยอะไรวะเนี่ย แต่กูคาดไม่ถึงเลยว่าเพลงเกมนี้จะโคตรมัน เลือกเลือกเป็นตัวนี้ด้วยกัน <laughs> ชอบตัวระยะไกล <coughs> เอ้ยแต่เพลง Area สิบเอ็ดชอบเว้ย เอ้ยแต่เวลาฮึดสู้โอ้ย <coughs> What the fuck ทำไมมีแค่พวกกู โอ้เกมนี้เล่นยังไงวะเนี่ย Speed Coil น่าจะเก็บไว้ยามจำเป็น โอ้โห โอ้โห โอ้ อะไรอะไรวะนั่นน่ะโอ้โหกูว่าใช่แล้วกูกูไปแล้วกูว่าใช่แล้ว เก็บฟักทองฟักทองอยู่นู่นเปล่า โอ้คนตายเพียบ วัดออกมาต้องกดคลิกซ้ายด้วยกูไม่รู้เรื่อง speed coil โอ้โหเก็บไว้อาจจะเป็น เกมจะมันกันไปแล้วโอ้โหเบาเสียงเกมกัน ชิบหายแล้วเจนโดตายนั่นเจนโดบอกไม่รู้ เข้าหน้าต่างกูเข้าหน้าต่างไม่ได้ อ่าฟาก ยิงยิงมึงยิงดิ โอ้โหแม่งแทบไม่ได้ช่วยเลย โอ้โหกูจะตายกูจะตาย กระโดด กูกูจุกกูจุกกูจุก กูจุก กูจุก speed coil เฮ้ย what the fuck speed coil speed coil เออมันต้องช่วยกูได้แหละ speed coil ยิง take aim take aim ยิง what the fuck man ว้าว ระเบิดพ่อมึงแม่งโอ้โหแม่งไม่ได้ work เลย โอเคขอจบคลิปสำหรับเพียงแค่นี้ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากซับสวัสดีผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ bye bye มั่วกูดเบิร์ด